สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เรามาพบกันในกิจกรรมเขียนตามคำบอกนะคะ ประจำวันพุธที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ นักเรียนเตรียมดินสอ ยางลบ และไม้บรรทัดเรียบร้อยแล้วหรือยังคะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว เขียนวันที่ให้เรียบร้อย แล้วอย่าลืมว่าเราจะเขียนหมายเลขกำกับคำ วันนี้ยังเป็นเลขไทยอยู่นะคะ และบรรทัดรองสุดท้าย ยังเป็นชื่อนักเรียนอยู่ค่ะ ถ้าเรียบร้อยแล้ว คุณครูจะเริ่มบอกคำที่หนึ่งนะคะ พร้อมนะคะ คำที่หนึ่ง คำว่า ชม ชม คำที่สองค่ะ คำที่สอง นอน นอน เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปคำที่สามค่ะ คำที่สาม คำว่า อุ้ม อุ้ม คำที่สี่ค่ะ อุ้มน้องนอน นอนที่ไหนคะ คำที่สี่ค่ะ คำว่า เปล เปล ฟังเสียงคุณครูดีๆนะคะ เปล คำที่ห้าค่ะ คำที่ห้า คำที่ห้า คำว่า จับใจ จับใจ คำที่หกนะคะ ทันไหมคะ คำที่หก คำว่า คืน คืน คำที่เจ็ดค่ะ คำที่เจ็ดคำว่า ค่ำ ค่ำ เวลาค่ำนักเรียนควรเตรียมตัวเข้านอนนะคะ คำว่าค่ำ คำที่แปดค่ะ คำที่แปด คำว่า จดจำ จดจำ เด็กๆอย่าลืมสะกดลงไปด้วยนะคะ เวลาที่ก่อนจะเขียน มันจะทำให้เราเพิ่มการจำคำได้มากขึ้น คำสุดท้ายนะคะ คำที่เก้า คำที่เก้า ใครเอ่ยที่เป็นพ่อของคุณพ่อเรา ทราบหรือยัง คำนี้คือคำว่า ปู่ค่ะ ปู่ ปู่นะคะ เขียนเสร็จกันหรือยัง ถ้าเสร็จแล้ว คุณครูให้นักเรียนตรวจทานของตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตรวจทานคำที่ตัวเองเขียนอีกรอบหนึ่ง แล้วจึงให้ผู้ปกครองช่วยตรวจให้คุณครูด้วยนะคะ ถ้าหากมีคำใดผิด ให้เด็กๆเขียนนะคะ เขียนคำที่ถูกต้องหลังเครื่องหมายกากบาทสองช่องนิ้วนะคะ เขียนคำที่ถูกต้องลงไปหนึ่งคำพอค่ะ วันนี้กิจกรรมเขียนตามคำบอกของคุณครูหมดเวลาแล้วนะคะ พบกันในชั่วโมงหน้านะคะ ในวันต่อไปค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ